ไปโรงเรียนยุ่งเออ้
โอ โอ้แพงกันหลายคน แม่ไปสอนลูกไปเรียน
เออเออจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บอ่ะ
แพงกันคัก ฮักหลายแพงหลาย ฮักหลายแพงหลาย
แม่นี่ข้างหูตายเหรอ แม่ แม่ยายมันอยู่นี่
สวยหรือยัง กินข้าวกับอะไรดีนะอะไรดี โอ้กินกับมาม่า เรียบร้อยอืมสวยหรือยังเอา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  กินอะไรนะ โอ้กินกับมาม่าเลย ไม่ไปทำให้ทำไมล่ะ ไม่ก็อีใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก้องวายุ กำลังเสียวเขามันไก่ดีพี่ๆนะครับผมในดอมก้องวายุนะครับผมพี่ลีดกับพี่หนูนานะครับผมแล้วกับพี่ๆที่ตามมานะครับผมนี่กำลังจะไปแจกแดนเซอร์แต่ว่าพอแจกศิลปินดอกยันศิลปินยิ้มแล้วจะไปแจกแดนเซอร์ครับพี่น้องเพราะว่าแดนเซอร์เขาไล่ได้หน่อยเขาได้ทิปหน่อยนี่อันนักดนตรีเนี่ยก็ได้ทิปหลายอยู่ นี่น้ำจิ้ม แล้วก็ซอสน้ำเนื้อ ไปไปต่อครับพี่น้อง
รักเดียวใจเดียวครับ
จากบ้านนะครับพี่
ยี่สิบห้าปีลูกสองคนแล้วครับผม พ่อห้าลูกสอง
ไปพวกเราพวกเรา ไม่เห็น ต้องไม่ใช่กองมาอยู่เด้อ นี่แหละเด้อ มาพี่น้อง เอาเอามานี่นี่ ผมว่า อันนี้กำลังใจจากกล้องวายุ
ดู
กล้องกำลังใจกล้องวายุ
ในนี้มีคนใต้ไหมฮะ คนใต้รักจริง
เอา นี่คนนุ่มๆนะครับผม
คนใต้รักจริงเขาบอกว่าอย่างนี้ ไม่เชื่อหรอกมาไว้เหมือนจะเชื่อ
จากกล้องกำลังใจกล้องวายุนะครับ
สาวยโสดีเอ้ยสาวโสดีเจ้าเพ่
น้ำนี่เมีย
ไอ้สาวบ้านมาไปหนึ่งมาใส่กันแต่เต้าเด้อพูดก่อนเออร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองร้อยเศร้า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 ถ้าเพียงเห็นคนตาฟังตัวนี้ยกให้เขาไกลตาฟังนี่เอาอยู่คือหัวมากเลย
น้ำซุป
หัวมากดิป้าเป็นเป็นจีนเนาะนี่แหละของคนจีนของเออเขาจะพูดไง
กล้องวายุครับ
เออ เอาเอาเรื่องสาวเขาก่อน จะไป
กล้องวายุแล้วได้เร็วได้เร็ว
โอเค ดีเรื่องอะไร
ฮะ คุณดีไม่ยาก
โอเคครับแม่เดี๋ยวเจ้าวันนี้ครับว่าวันนี้ได้ว่า อันตอนนี้เราเป็น
แม่นี่เด้แม่นี่เด้
ยังมาตา
เดี๋ยวหาจะเสือก่อนผมไปเสือก่อน
นี่มา สมัยหน้าโลกแต่สมัยถึงมาโดนเราเอาคือเขาบอกเขาไปอย่างนี้ที่จะจุดบนจีน
ไม่จะคนอยู่นี่ อันนี้ข้าวจากกล้องกล้องวายุนี่คนอยู่นี่
มันเป็นอะไรมันจีนเขาจะเขาเขาเขา
ขอเยอะมานี่
ที่จะจุดจีนมันจีนที่แบบไหนจีนแดง
นี่แหละ
ขอจะเป็นแม่เลยเอาอะไรว่าแต่ว่า
ใส่ยายจอยได้พี่น้องใส่
ภายใน
ใส่ยายจอย
เสียงมันตายแล้ว
ยังตายแล้ว
มาเสียงมันตายแล้ว
จอมยุทธ
ไม่หัว
มัน
ไม่ได้ใส่หัว
มันจะเก็บไปตรงนั้นตามสมุนไพร มันเกี่ยวกับไหนเขาดีใส่ออกมาแบบทันสมัยเขาเป็นอบตที่ว่าอะไรนะมึงเห็นไปที่อบตในงานคุณจีนทำนี่คืออบตจะเป็นกับคือตัวจีนมันก็คุณเด็กเขาเสียเอฟซีคุณจีนจังได้เร็ว
ข้าวจากกล้องกล้องวายุนะครับ
ช้อนช้อนได้ยังช้อน
คุณจีนจังเขาเป็นคนเจ้าของอะไรเนี่ยขอเสียงแค่เพลงเราจะเสียงได้รู้
อันนี้ข้าวจากกล้องกล้องวายุเด้อ
เร็วจะมาได้ไง หาเขา ว่ามันเป็นไปเป็นของงานนะของงานแต่ทางเขาตัดลบอยู่
ตอนนี้วะ
นี่อย่างแน่ถึงมาจมมาเป็นแบบนั้นว่าคุณกินท่านเทศกาลคุณกินไม่เคยมีของในดูว่ากินแต่แถมแล้วกินดีเพื่อนนี่เขากินสบออันนี้แล้วดีนะกินทั้งรถตู้มีเส้นมีเนาะอีกรถเปิดเอวมันจะว่าดาวขายแต่ว่า
ไม่ยังสุข อยากร่ำกำลังใจก็ จังละเราทำของของมาอยู่นี่เนาะเอ้ยแต่งตัวอย่างไม่ได้อย่างเนี่ย
มือของไปลงดูของเข้าของเข้าของเรียกของงานหาให้ดูของไปไปเรื่อย
ครับทุบเดี๋ยวแม่
เรียกดีโปรไลน์กันล่ะมันจะได้เลยหลังนั่งกินได้เขาเป็นคนหลังเปลี่ยนบ้านที่บ้านที่ผมยังอีกมันจะแม่รู้อันว่ายังมันขึ้นอย่างนี้ยากที่แบบยังแน่ไปอยู่ที่แรกที่เราที่ตามลอยหาที่เก่าอยู่เนาะ
เอา ผมเนาะ ผมอยากไปศิลปินมาที่นี่ อามดอนบ่
หามาแต่แม่ผมหาไม่ได้ชั่วโมงละแสนสองแสนมาลูกน้องแม่เมื่อสามร้อยห้าสิบคนได้อยู่ในกระเป๋ายังไงเมื่อแสนสองแสนสามสองสามคนคน
อามดอนเอามาแล้ว เราจะให้
มันก็มีเบียดเนาะแค่นี้กับลูกไม่ได้ล่ะป้าจะได้ผลยังไงว่าคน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 น้อยมันไม่ไหวว่าแท้ ชุดอีสานคือหาเขาแบบนี้มามันถูกราคาถูกอีสานมากเช่าเช่าซื้อโอ้ตัดเช่าเพราะว่าเด็กไปที่บ้านเขาผมตายพูดโอ้โอ้เขาไทยเขาเปลี่ยนลดทุนไอ้เรื่องมาติดตามเพื่อนนักร้องเป็นผู้อินฟูเอนเซอร์อินฟูเนี่ยวันที่เขาใส่ไอ
เอาคนขโมยบท เดียวอ่ะ
แต่ว่าที่เราใส่ไอครับผมขี่ม้าจริงคุณไม่รู้ขี่ม้าจริงขี่ม้าจริงพี่น้องเราไม่ขี่ไอนะครับร้านตัวนี้คือต้องรู้ว่าข้อออนไลน์แต่ว่าจะมาบอกไหนครับเมื่อนี้เทศกาลตรุษจีนก็มีอย่างไรดอกก็โอ้
นั่งตุ๊บวะ
จังสี่ได้เว้ย จะส่งมาห้าวันส่งให้ดังให้ดูส่งตังมาส่งข้าวมาทำนี่คนจะนี่บาทนี่นี่นี่จะต้นจะพักตลาดครับผมให้เจ้าใส่
ยังไงคอตุ้มคอตุ้มทั้งคน ว่าศิลปินด้วยแล้วศิลปิน
เอาซ่องหน้าเจ้าคนนี้เอามาให้เดี๋ยวมาตุ๊ดกินแล้วเจ้าตุ๊ดกินมือไปก็ได้รู้ไปเรียกซ่องเนี่ยให้เจ้าใส่ไป เอาเอาให้ใส่ให้ที่ครับผมนึกว่าให้ที่หลังที่ได้บริษัทสามคนสี่คนหาพันอยู่บอกว่าผมมีเงินให้ดอกนี่แต่หนีภาษี หาตัวแล้วเนี่ยคือในยุคนี้เอาขอมันดีละดีละดีละเอาไปว่าดีละพี่น้องเจ้าได้ดีนะดีว่าผู้ใจอยู่ด้วยกันมากเนี่ยพอเคยเนี่ยอะไรก็เคยขี่ที่กับลูกน้องยากถ้าลูกน้องก็ได้รู้ได้กินเนี่ยอะไรก็หาให้แต่มันเรื่องกับมันเรื่องคนกับเกี่ยวยากเข้าบ่มียากเข้าไป
ยังไงวะ ยังไง เข้าไป
ไปลากออกเสื้อออก ไปเสื้อออกต้องแดงกูจีนเนี่ยไอ้เอาขึ้นไปสีขาวเปิดออกได้สามสิบวัน เอาเงินเนี่ย
ครบแล้ว ครบแล้วพี่น้อง
เอา มาขอชุดอ่างเปาจะได้จะได้ซ่องเอาอะไรออก
แดนเซอร์แล้วก็ costume นะครับผมได้ครบหมดแล้วนะครับผมอันนี้เหลือกติไว้ให้โฮยโบสผู้จัดการกติแจกเครื่องศิลปินน้ำแน่นะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อจาก
ปีนี้เป็นปีที่ลืมบ้านลืมเมียของแท้ มาสูนเนี่ยว่าหนาฮักเองเนี่ย อันเราไปหาหมอมาสั่งพี่น้องเอ้ยย่ำเจ็บย่ำไข่
ด้อมกำลังใจกว้างวายุครับขอบคุณหลายๆครับ
อ่างเราวันนี้มาคุณพาไปหาหมอ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับงานปทุมธานีนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่แมวนะคะแม่แมวขอบคุณแม่แมวมากๆเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ก็ขอขอบคุณจากแม่ฝนมาหักน้องรีโอนะครับ ก็คือพี่รีโอนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ขอขอบคุณจากบ้านหักน้องซีแกมแฟมิลี่แล้วก็พลังรักเต้าประตูด้วยนะคะวันพรุ่งนี้เจอกันปักธงชัยนะคะ ขอบคุณอั่งเปาจากแม่นิชาแม่โสภาแล้วก็แม่ลุงนะคะนี่เลย
รวยคนเดียวเลย
รวยแล้วค่ะวันนี้หนึ่งล้าน ขอบคุณค่ะ
ข้อยเห็นแล้วผู้รักแอร์ไม่ใช่แซมเนี่ยละกับยายเดียวเนี่ยละรักแอร์นั่นนั่นเห็นป่ะนั่น เอามาแม่ โอ้ยแต่นี่ก็ไม่เห็นมานะ
แกแตกแกแตก
แอร์ แอร์หน้าไหนก็ไม่เห็นเอาหน้าไหนนี่ บ่บ่ทันแล้วบ่เหลือแล้ว <laughs> เอาน้อยๆนี่ก็พอแล้วพระเจ้าน่ะนะเอาไงไม่ต้องเอาดอก ไปแล้ว
ไม่ตัวใหญ่กว่านี้แม่ซื้อฟรีใส่ไหม
เออ
ฟรีใส่ใหญ่
มันใหญ่แต่ซ้ำนี้ ใส่อันนั้นนะใส่สร้างว่ามันใส่คน
ใส่ได้อยุ่แต่ว่าแต่ซ้ำนี่
โอ้ยหันหลังดู
ไอ้ว่าแม่เสือ
อันยัง
ส่งใน
ส่งไหนโอ้ย <laughs> เอิดเอิด โอ้ยเนาะ
เงินกับมีเออจังจะรับคนหูจับความเนาะล่ะ
ครับอันผมเอาไม้เจ้าใส่เงินให้ข่อยสันเด้ เอาซ่องมาแต่ว่าบ่มีเงินก็เลยเอามาให้เห็นว่าตุ๊ดจีนเขาเจ้าได้ตุ๊ดจีนบึนๆข่อยบ่ได้น้ำมูข่อยก็เลยเอาซ่องแดงไม่เจ้าใส่ให้ข่อยแน่
เอาเอามาให้กูใส่ให้ตี
ครับผม
เอานึกว่าเอามาให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บริษัทสามหมื่นสี่หมื่นห้าพันตี
บ่บ่มีเงินให้ดอกมีแต่หนี้แต่สิน ค่าตัวบ่ทันได้ขึ้นให้อยู่จะเสร็จเอาเถอะ
เอ้ยพอดีละกูเตรียมไว้พอดีละเอาเหนียว
ป้าดดีละพี่น้องเจ้านายที่แสนดีของผู้ชินจังอยู่น้ำกันมาเนี่ยบ่เคยแนวใดก็บ่เคยขี่ที่กับลูกน้องญาติแตลูกน้องบ่ได้อยู่บ่ได้กินแนวใดก็หาให้คันว่าเงินคันว่าเงินค้ำกำแก้วก็ย่านแตะเฮาบ่มีอย่างแตะเฮาบ่หา
ใบลาออกเชิญออก ใบเชิญออก
อัน ซ่องแดงตรุษจีนแหม
อันนี้เอาขึ้นไปสีขาวเปิดอ่าน ออกภายในสามสิบวัน
เซ็ตเลย
เอาเอาเอาเงื่อนแหม
เรียบร้อย
เอา มาขอตุดอังเปาจังไดจังไดซ่องขาวไล่ออก ขี่ที่กับขี่ที่ลื่นบ้านลื่นเมี่ยงเขาแท้ มาสูนไหนว่านาคักเดียแท้คันว่าไปหาหมอว่าสันพี่น้องเอ้ยยามเจ็บยามไข้อ้างแต่ว่าเพิ่นมีประคุณพาไปหาหมอมันก็แมนอยู่นั่นแล้วไปหอดโรงพยาบาลแล้วหักเอาหมดสุบาทไม่ค่าตัวค่าน้ำมันรถว่าสัน